อันนี้ก็ได้อุ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเพื่อนเอามาเลยนั่นแหละสวยครับผมคูณสิบไปหมื่นเน้นๆสวยจัดจัดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็อยู่กันกับเกมวัวนะครับผมนะอยู่กับเกมวัวแล้วทุนโคตรน้อยไอ้เหี้ยทุนหนึ่งร้อยบาทจัดไปครับวันนี้ก็จะมาไล่ bet ไล่ก็พอไม่ต้องไล่ ไล่ bet นะไล่ bet แบบว่าไปทีละขั้นทีละขั้นไปเลยเพิ่มไปเลยเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มแบบไม่หยุดไม่ยั้งจนกว่ากูจะพอใจแล้วกูจะเลิกสวยครับผมดอกนี้ สี่สิบบาทอ่ะเฮีย โอเค พอได้ต่อทุนนะเนี่ยเพิ่ม bet ครับเพิ่ม bet ทีละขั้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็ auto turbo สิบไม้ครับชิวๆชิวๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถามว่ามันเป็นสูตรไหม สำหรับผมยกให้ว่ามันเป็นสูตรนะสูตรสำหรับการไล่ bet นะ สิบไม้ turbo auto นี่ไงโดนละอ้าวไอ้เหี้ย สิบไม้ turbo auto แล้วก็เพิ่ม bet ไปทีละหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นไปเรื่อยๆนะ สำหรับทุนน้อยๆนะสำหรับทุนน้อยๆแล้วอยากแตกหนักๆนะ สำหรับใครที่มีทุนหนาอยู่แล้วก็กดไปเถอะ bet สิบ bet ยี่ bet สามสิบนะก็ว่าไปแต่นี่ทุนหนึ่งร้อยนะก็เลยต้องเริ่มปั้นมาตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยก่อนนะ ค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะ อุ้ยโดด อุ้ยมาอุ้ยแล้วโดดแล้ว ขอแพงๆเพื่อนเอาดีๆนะเอาดีๆนะ เอาดีๆนะ ไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอาขอดีๆขอเหมือนกัน ขอเหมือนกันเพื่อนคูณสิบมาเออเนี่ยอันนี้ก็ได้มาคูณสิบมาอันนี้ก็ได้เพื่อนโอเคสวยเลยครับ ดอกนี้ห้าร้อยเน้นๆเนี่ยกูได้ต่อทุนละ นี่แหละครับผมสูตรนี้มันต้องไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ bet แบบตึงๆนะ มา กำลังบวกอยู่นะกำลังบวกอยู่ก็ถือว่าเพิ่ม bet ได้เรื่อยๆ <coughs> สำหรับใครที่อุ๊ยสวย ร้อยยี่ได้อยู่ครับผม สำหรับใครที่มีสูตรเกมวัวนะก็มาแบ่งปันมาแจกสูตรกันได้นะเพียงแค่คอมเมนต์ใต้คลิปนะ สูตรเสือสูตรวัวนี่ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะนานทีจะมีมาให้ใช้นะบางสูตรใช้แล้วก็ไม่ work ก็ ก็ไม่ใช้อ่ะ ไปครับผม bet แปดแล้วนะตอนนี้เรา bet แปดแล้วแล้วก็มีกำไรอยู่ตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าบาทนะ ไปครับ bet เก้า ยังได้อยู่นะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ทุนเรามันโอเคอะ แต่ว่าหลังจากนี้แหละหลังจากขึ้น bet สิบไปเนี่ยจะเริ่มแบบเริ่มเสียวๆสวยครับ ร้อยแปดสิบ โอเค bet สิบแล้วนะตอนนี้เราไล่ bet จนมาถึง bet สิบแล้วนะ ต้องช่วงนี้แหละที่มันจะต้องจ่ายแบบหนักๆโดดหนักๆกับเพื่อนขอ bet สิบ bet ยี่นะไม่เอาลึกกว่านี้แล้วนะกูกลัว โอเคสวยอยู่ดอกนี้เน้นๆสองร้อยโอเค ขอแพงกว่านี้หน่อยได้ไหม มา bet ยี่แล้วครับ ไปกันต่อ อืม อืม bet สามสิบแล้ว เอาเอาดี อย่าให้กูต้องกด bet ไปมากกว่านี้เพื่อน อืม อย่าให้กูต้องกด bet ไปมากกว่านี้เลย กูเริ่มเสียวๆแล้วนะ จะหมดแล้วนะ เอาดีนะ เอาดี เอาดี เอ้ย เอาดีเพื่อน ชิบหายละ ชิบหายละ สิบไม้สุดท้ายไปเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาดีเพื่อน เอาดีเพื่อน อุ้ย จ่ายก่อน จ่ายก่อน จ่ายก่อนเฮ้ย เออ โดดเลยมา โดด โอเค อุ้ย เชี่ยเกือบหมด ไอ้ฟาด จากที่กูปั้นมาเป็นพันเลย <laughs> อย่าหาทำ โอ้โห สูตรนี้ การไล่ bet แบบนี้โคตรเสียว โคตรเสี่ยง ยังดีนะมันเข้าอ่ะ ขอแพงๆ เฮ้ย ขอแพงกว่านี้ได้ปะเออ มา มา อันนี้ก็ได้ เออ ไอ้เชี่ย เอามาก็ได้ ป้าบเน้นๆครับผม ห้าพัน ก็ถือว่าฟื้น <laughs> ก็ถือว่าฟื้นละกัน เกือบหลับแต่กลับมาได้ อุ้ย โดดต่อเหรออุ้ย แล้วโดดต่อจริง เอาดี อุ้ย เอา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 เลย กูเอาเลยเนี่ย อันเนี้ย โอ้โห ขอแพงๆได้ไหมอ่ะ อันนี้กูไม่เอา อันนี้กูไม่เอาเพื่อน อันนี้กูไม่เอา โอเค คุยกันได้ ขอแพงกว่านี้เพื่อน อันนี้ก็ได้ อันนี้กูเอา อันนี้กูเอา เอามาเลยเพื่อน โอ้โห ลีลามันเยอะจริงๆ เออ อันนี้ก็ได้ อุ้ย อันนี้ก็ดี อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดีเพื่อนเอามาเลย นั่นแหละ สวยครับผม คูณสิบไปหมื่นเน้นๆ สวยจัดจัดครับผม โอ้โห โดดสองรอบ โดดสองรอบ ช่วงสุดท้ายพอดีไอ้เหี้ยกูท้อ